สวัสดีค่ะพชร่อนพิบูลนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมครัวเรือนปลูกผักต้นแบบนะคะ ในส่วนของบ้านป่าสงวนหมู่ที่ 4 ตำบลหินตกค่ะ ดิฉันอยู่กับพี่นุ้ยขออนุญาตพี่นุ้ยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อพี่นุ้ยค่ะ สุวรรณันท์สมปรีดา อยู่ในกลุ่มปลูกผักกินเอง
ค่ะ
ก็เป็นการประหยัดรายจ่ายปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกแล้วก็มีรายได้เสริมภายในครอบครัวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆวันก็เช้ามาก็ถือตะกร้าใบหนึ่งเก็บถั่วบ้าง เก็บผักบ้าง ผักแกงเลียงบ้างก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ ก็มีความสุขดีค่ะ ชีวิตหลังเกษียณ
อยากถามพี่หนุ่ยว่าปลูกผักเนี่ยกี่ชนิดได้คะในบ้านเห็นเกิน30ชนิดแน่นอนเลย
มากกว่า40ค่ะ มากกว่า 40ชนิด
อืม
ปลูกทุกอย่างที่ว่าชอบกินที่เป็นรายได้ของครอบครัว
อ่า
เราก็จะส่งผักให้กับ ร้านข้าวแกงร้านที่เขาขายข้าวแกงก็จะมีพวกผักเหนาะบ้านเราเรียกว่าผักเหนาะนะ ก็มียอดมะม่วงหิมพานต์ โหระพา
โหระพา
ยอดมะกอก ยอดมะกอกก็คือมะกอกน้ำที่ว่ากินกับขนมจีนเปรี้ยวๆแล้วก็ถั่วฝักยาว
อืม
ใบเหลียง ชะอมอัญชันก็เก็บไปให้เขา กินกับขนมจีนหรือว่าข้าวได้เพราะว่าต้านอนุมูลอิสระ
ทราบว่าพี่หนุ่ยเนี่ยมีการเพาะชำต้นกล้าแล้วก็นำไปจำหน่ายด้วย
อ๋อค่ะก็มีเพื่อนๆมาเยี่ยมแล้วก็เขาก็ ให้กำลังใจกันก็มีส้มจี๊ดบ้างชำส้มจี๊ดชำต้นใบเขียงค่ะ ก็เป็นรายได้ของครอบครัวทำแล้วก็มีความสุขมากค่ะ
ค่ะแล้วเราส่งต่อความสุขนี้ไปยังบ้านข้างๆเพื่อนบ้านเราอย่างไรบ้างคะเรื่องการปลูกผักเรา
ใช่ ก็แบ่งปันผลผลิตแบ่งกันกิน แบ่งกันกินแบ่งกันใช้แล้วก็แบ่งพืชพันธุ์แบ่งพืชพันธุ์กันด้วยค่ะบ้านนั้นไม่มีของสิ่งนี้เรามีสิ่งนี้เราก็แบ่งให้เพื่อนเพื่อนมีอย่างอื่นก็แบ่งให้เราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยค่ะในหมู่สีนี้ มันมีหญ้าขึ้นรกหน่อยนะคะแต่หญ้านี่คือขวัญของดินมันทำให้ดินนี่ไม่แห้งรักษาความชื้นของดินค่ะแล้วก็คือหญ้าหวานแทนน้ำตาลวิธีขยายพันธุ์ก็คือเอากิ่งเขาปักลงไปติ๊กเขาก็จะขึ้นต้นขึ้นมาเราก็ต้องปักเข้าอยู่เรื่อยๆแต่ว่าย่านเราใช้แทนน้ำตาลเวลาทำกับข้าวใช้แกงเลียงหรือว่าทำกับข้าวเราก็จะเด็ดใบเขาสักเสียใบใส่ลงไปไม่ต้องใส่น้ำตาล
ค่ะ ก่อน อันนี้
ค่ะก็ตัวนี้ก็ใช้เป็นทำชงชาตอนเช้าเวลากิน กินกาแฟเสร็จก็ใส่ไปเสียใบก็น้ำร้อนใส่เขาก็จะได้เป็นชายาว่านเราจะกินสดหรือว่ากินแห้งก็ได้